ดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนวลนภา ยุคันตพรพงษ์ชื่อธรรมธรรมเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญ3ปทุมธานีคลองหลวงคลอง3เป็นจิตอาสาประจำมา8ปีกำลังศึกษาอริยปัญญาโทสถาบันวิชชารามและคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปริญญาเอกค่ะ คือครูคะมันเกิด ความ ทุกข์ขึ้นมาฉับพลันเลยค่ะเพราะว่าเรามาเตรียมยกมือขึ้นเตรียมส่งรอส่งการบ้านตอนแรกก็เห็นว่าคิวไม่มีเนี่ย วันนี้เราคงได้ชิวๆ ปรากฏว่าเมื่อกี้ก็โทรศัพท์เข้ามาเลยค่ะ นี่วันนี้ต้องเข้าไปฟังรุ่นพี่ป.เอกสาขาพระไตรปิฎกรุ่นหนึ่งที่เขาจะสอบป้องกัน แล้วก็ ตอนนี้เสียดายคิวนะคิวถัดจากน้องเบล ระหว่างนั้นก็มีคนมาซื้อของโอเคดูไปเลยนะคะพร้อมเมื่อไหร่เราจะเรียกเก็บเงินก็โอเคช่วงนั้นก็ดีเหมือนกัน สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นการกังวลหวั่นไหวมากเลยว่า โอ้ ทำอะไรตั้งหลายอย่างเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณสิว่ามีอะไรหลายอย่างเข้ามาให้เป็นเหตุและปัจจัยให้เราได้ฝึกล้างกิเลสไอ้ตัวที่อยากได้อะไรสมบูรณ์แบบนี่แหละ ก็ทำนะปัจจุบันเนี่ยแกจะมาเสี้ยมให้ทุกข์อีกแล้วนะ มันจะทุกข์เลยค่ะเกิดทุกข์ขึ้นมาฉับพลันว่าเอาอีกแล้วฉันอยากจะทำอะไรอย่างหนึ่งมั่งนี่มันสอบหลายอย่างก็ดีแล้วเช่นว่าเสียงเหมือนเป็ดเลยนะคะ เพราะพูดมาตลอด3 วัน ค่ะถึงแม้ช่วงวันที่2ที่มีหนูหมวยมาช่วยนะมันก็พูดในซูมอีกเพราะเรียนทั้งวันครูบาอาจารย์ก็ถามก็ต้องตอบอีก ก็เลยโอ้เธอต้องขอบคุณนะเหตุและปัจจัยอ่ะไม่ว่าจะมีอะไรมาวิ่งชนเนี่ยเธอจะไม่ทำเป็นไม่ยินดีแบบที่แกตั้งศีลไว้ไม่ใช่หรอแกตั้งศีลไว้นี่ว่ายินดีไหมไม่ได้ดั่งใจหมาย ที่เมื่อคืนครูบาอาจารย์ก็สอนในนี้อยู่ใน อะไรนะคะปัญญา8ใช่ไหมคะข้อที่7เราก็ต้อง มันต้อง สุขใจให้ได้สิถ้าเธอสุขใจในท่ามกลางในความทุกข์เนี่ยเดี๋ยวพอมีสุขเข้ามาจริงๆมันก็ทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าสุขในท่ามกลางความทุกข์อ่ะทำไมจะไม่ยินดีแล้วมันก็บอกว่าโอ้โหเหนื่อยนะหลังจากที่จัดค่ายเนี่ยแกไม่มีวันพักเลยเหรอ บอกว่าไม่ได้ the show must go on แกจะเอาทุกข์มาทำไมเสี้ยมอีกเนี่ยแต่เช้าจะปูดบึ้งอะไรเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ก็กิเลสเข้าค่ะคุณรู้ เพราะว่ามีอะไรหลายอย่างเนี่ยเมื่อกี้ก็นั่งเขียนระหว่างรอน้องเบล ก็เขียนทุกสมุทัยนิโรธมรรคของเรื่องของที่มันเยอะเกินขนาดเมื่อวานเนี่ยจัดตลาดย่อยๆว่าแบ่งปันไปแล้วขายไปแล้ว มันก็ยังมีของตู้เต็มตู้เย็นอีกที มันไปทุกข์กับตู้เย็นที่เต็ม <laughs> ของเต็ม อะไรคุณรู้คะ มันพออะไรที่มันเยอะๆอะถ้าเราอ่านตามกิเลสไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้มันอารมณ์เสียเลย ว่าโอ้ มันไม่มีวัน พักเลยอ่ะอ๋อก็เลยสวนมันไปว่าถ้าแกจะพักเนี่ยแกก็ต้องหมดลมหายใจเลยเมื่อแกตายเนี่ยได้พักสมใจเลยโอ้มันก็กลัว ก็กลับมาค่อยมาแช่มชื่นหน่อยเพราะว่าโอ้มันต้องจัดร้านมันต้องไหนจะอะไรต่อมีอะไรแล้วก็เรียนด้วยแล้วมันก็จะเสี้ยมเลยบอกว่าแกเอามือลงเหอะไม่ต้องมาส่งการบ้านแล้วภารกิจตั้งเยอะแยะนี่เห็นไม่โพสต์ประจำวันวันนี้ยังไม่ได้ทำเลยบอกว่าแกก็รอไว้ก่อนสิกิเลส แกต้องมาฝึกให้มันจัดลำดับนะเห็นความสำคัญอะไรทำก่อนทำหลังฉะนั้น อย่างแรกที่มาทำก็คือเรื่องอาหารการกินค่ะ กิเลสมันก็ยอมแล้วมันจะไปเถียงกับคนอื่นคือเดี๋ยวนี้ต้องมาหัดเถียงกับกิเลสตัวเองแต่บางทีพอมันหลุดออกมาเป็นวาจามันก็รู้เลยว่าผิดศีลอีกแล้วค่ะคุณรู้แล้วก็มันจะพอผิดศีลเนี่ยนะโอ้ยมันจะกินพลังแบบแทบจะไม่อยากทำอะไรละอยากออกไปจากศูนย์อีกละแต่ตอนนี้ขอบคุณสิขอบคุณสิอย่างสุดซึ้งเนี่ยแกมีโอกาสอย่างเงี้ยโชคดีแค่ไหนคนอื่นไม่ได้มีโอกาสนะอยู่วันหลังค่ายเนี่ย ค่ะครู ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงจะส่งเป็นทุกสมุทัยคือถ้ามีเวลานะคะจิ๋วจะดึงแยกออกมาจากโพสต์ประจำวันที่เข้าไปในพุทธชนะทุกภาคกลางจะทำทุกวันจนกระทั่งมาช่วงจัดค่ายนี้ไม่มีเวลาจริงๆแต่มันเป็นการเหมือนเราทำไดอารี่ประจำวันทุกวันนะก็ขอเป็นแรงเหนี่ยวนำว่าไม่ว่ายังไง จะยอมขัดใจกิเลสเข้ามาส่งกันบ้านค่ะครูประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พี่จิ๋วมีภารกิจเยอะจริงๆ แล้วก็ทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นความสามารถพิเศษของเรานะ เราทำสิ่งนี้ได้ โดยที่ มันก็จะมีโจทย์เรื่องความทุกข์ใจเนี่ยเป็นรางวัลนะคะ ทุกข์ใจกับการที่มันเยอะนี่แหละ มันเยอะถ้าน้อยกว่านี้มันก็จะไม่รู้สึกว่ามันไม่ว่างใช่ไหม เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้มันก็ว่างไง มันก็จะไม่ได้ทุกข์กับสภาวะที่เรารู้สึกว่ามันไม่ว่าง งานเยอะๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะ มันถึงจะเป็นตัวเหมือนเป็นตัวกดดันอะ กดดันให้เห็นกิเลสว่ามันมีกิเลสไหมเนาะโอ้ยชิวๆแล้วมันจะมีทุกข์อะไร เหมือนมันก็คือสุขใช่ไหม มันก็คือสุขแต่ตัวนี้น่ะ มันเป็นโจทย์ที่ดี แล้วเราอาจจะสมมติว่า ทำได้4อย่างเนี่ย มันก็คือปกติของพี่จิ๋วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่จิ๋วจะเห็นเหรอ ถ้าไม่มีอย่างที่5มาใช่ไหม <laughs> ที่มันเกิน ที่มันเกินเออ
จริงค่ะ ใช่ใช่
เออ มันทำไมเยอะอ่ะแล้วกับเรามันต้องเยอะขนาดนี้มันถึงจะรู้สึกได้ เพราะว่าถ้าแค่ทำสี่อย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยโอ้มันชิวๆของเราอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เห็นตัวนี้แหละดีแล้วที่ได้เห็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
งานมันจะเยอะมากแค่ไหนเราทำได้ทีละอย่างอยู่แล้ว แล้วทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งนะที่
ค่ะ
บางทีมีคำว่ารีบรีบนะ
ค่ะใช่ใช่
รีบรีบจะรีบไปไหนรีบทำตัวนี้ให้เสร็จ
ใช่ใช่
แล้วทีนี้พอมันเสร็จแล้วแล้วยังไง
ใจร้อน
ก็ไปทำอันใหม่ใช่ไหมก็จะทำอันใหม่
ค่ะ <chuckles>
คำว่าทำตัวนี้กับทำอันใหม่มันก็คือทำเหมือนเดิมน่ะมันก็คือทำเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้น่ะ ถ้าเราจะทำถ้าเราดูมันไม่ได้เสียหายอะไร ในเรื่องของความเร่งด่วนของเวลาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีนะบางงานมันไม่ได้เร่งด่วนด้วยเวลาหรอกแต่ใจมันเร่งด่วนว่าอยากให้มันเสร็จไปเหมือนถ้ามันเสร็จมันจะเป็นมันหมดภาระ
ค่ะ ใช่
ความรู้สึกมันเหมือนไปแบกมันไว้น่ะไปแบกมันไว้ถ้ามันเสร็จงานชิ้นนี้นะมันจะได้ออกจากบ่าเราไปมันจะได้ออกไปอย่างเงี้ยนี่เราเอาใจไปแบกมันเฉยๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันก็วางอยู่ตรงนั้นแหละถ้าสมมุติว่าเราเสร็จตัวนี้แล้วไปทำตรงนี้ เราจะร้อนใจหรือไม่ร้อนใจน่ะถ้างานตัวนี้เสร็จเราก็ไปทำได้ไปทำตัวนี้แหละขณะเดียวกันงานชิ้นที่วางรออยู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราร้อนใจอยู่มันได้ทำไหม มันก็ไม่ได้ทำเหมือนเดิมเพราะเรากำลังทำตัวนี้อยู่
อืมไม่ได้ทำค่ะ ค่ะ
นี่มันกิเลสมันแบบว่ามัน
ค่ะใช่
หาเรื่องให้เราทุกข์จริงๆนะ
มันคอยเสี้ยมตลอดจริงๆเลยค่ะเพราะว่า
มันหาเรื่องให้เราทุกข์ได้มันคิดไปนะ
มันจะหาเรื่องให้เราคิดทุกข์อะค่ะใช่คิดทุกข์แบบทุกแง่มุมเลยซึ่งแต่ก่อนถ้าเราแยกไม่ทันแล้วตามมันไม่ทันเนี่ยโอ้โหจะถูกมันปั่นหัวจนทำให้มาเกิดอาการที่ร่างกายจริงๆเลยนะคะคุณรู้
อืม
พอสมัยก่อนเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่หายปวดข้อสักทีเดี๋ยวนี้เริ่มจัดเคล็ดลับออกแล้วก็เพราะว่าเราไปลงไป
อืม
อยากได้ดั่งใจหมายในทุกๆเรื่องเนี่ยค่ะมันมาลงที่ข้อเลย
อืม
ค่ะคุณรู้ทีนี้ก็อ๋อพอเราเริ่มกลับมาอ่านใจที่ตัวเองเนี่ยอ๋อมันก็เลยทุกคนจะถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้เราแบบว่าดูเหมือนอ้วนขึ้นแล้วจริงๆเลยนะคะคุณรู้เราก็น้ำหนักก็เท่าเดิมแต่ว่ามันออกมาทางหน้าตาเลยว่าเอออย่างเมื่อวานเนี่ยพี่เขาทักมาบอกว่าจิ๋วทำไมเมื่อวานไม่ยิ้มอ๋อก็เพราะว่าเราโดนกิเลสปั่นบอกว่ามันเหนื่อย
ค่ะ
<chuckles> มันแค่ออกมาที่หน้าตา
<chuckles>
โดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็คิดว่าเรายินดีนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันออกมาที่หน้าเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยใช่แล้วถ่ายรูปออกมาตอนที่ถ่ายรูปรวมตอนที่จบอ่ะเออเราไม่มีรอยยิ้มเหมือนทุกครั้ง <chuckles>
อืม
<chuckles>
มันบอกว่าเหนื่อยใช่ไหม
นี่เนี่ย ใช่ใช่
กิเลสบอกว่าเหนื่อยจริงๆ
เข้าเลย
ค่ะงานของจิตอาสาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงานที่ อยู่ใน ระดับของงานที่เราไม่ได้มีระดับสูงสุดแล้วใช่ไหมคะไม่มีลาภแลกลาภคือมันเป็นอิสระมากเลยนะ อิสระที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้มันไม่มีเจ้านายไงมันมีเจ้านายไม่มีเจ้านายมาบังคับเนาะ ที่ว่าเราจะทำระดับไหนก็ได้ด้วยนะ ตรงนั้นแต่ถ้าเราไม่ได้รู้เท่าทันเนี่ยมันก็จะมีกิเลสมาเป็นเจ้านาย
ใช่จริงๆค่ะ
<laughs> เจ้านายที่จะบังคับเอาเวลานั้นเวลานี้งานนั้นต้องเสร็จถามว่า มีมันไม่เหมือนกับงานที่ งานทางโลกที่ว่ามันก็จะมีกรอบนั่นนี่มีบุคคลมีเรื่องเวลาอะไรที่
ค่ะ ค่ะ
เราต้องไปนั่นมากบ้างแล้วนะคะหมายถึงว่าตรงนี้แต่ถ้าเราคิดไป
ใช่ จะต้องมีผู้จัดการมาคอยสั่งการแต่ว่าเนี่ยแหละมันแบบเป็นผู้จัดการมาสั่งการเรา <chuckles>
เอ๊ะแล้วเหลือที่จะเรารู้เท่าทันค่ะ
ใช
ถ้าเรารู้เท่าทันเขาอ่ะเราก็รู้ว่ามันเป็นสุขลวงนะ
่ ค่ะ
ถ้า เราทำสำเร็จแล้วมันจะเป็นสุขจริงๆมันเป็นสุขลวงเดี๋ยวมันก็หายไปแป๊บหนึ่งทำสำเร็จเรื่องนี้แล้วมันก็จะอยากทำสำเร็จเรื่องอื่นต่อมันก็จะไปทุกข์ระหว่างที่ยังไม่สำเร็จใช่ไหมแล้วพอมันสำเร็จมันก็จะ ทุกข์ลวงมันก็จะหายไปอย่างเงี้ย เรารู้ สุขลวงเนาะไม่ใช่ทุกข์ลวง เอ้ยเรามาพิจารณาเรื่องการทำงานของจิตอาสาแล้วจะสนุกนะคะว่าเรามันอะไรยังไงแล้วเราจะมีพลังข้อสำคัญมันจะมีพลังที่จะทำโดยที่เราก็รู้สึกไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรเพราะว่า ไม่มีใครบังคับเราเนี่ยถ้าเหนื่อยเราก็พักไงถ้าเหนื่อยเราก็พักแต่พลังของจิตที่ไม่ได้มีความกังวลตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้มันไม่เหนื่อยนะ มันไม่เหนื่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณรู้จิ๋ว
อ่ะนี่คือสิ่ง
รู้สึกว่าพอเน้นงานนอกมากอ่ะแล้วไม่ได้กลับมาทำงานในที่มาอ่านใจอ่ะโหมันกินพลังเรามากเลย มันก็เลยอ๋อตอนนี้เรากำลังไม่สมดุลนะเนี่ย เราไม่ได้สมดุลเรื่อง <chuckles> งานนอกงานในแล้วไปเน้นงานนอกมากแล้วเราต้องกลับมาอ่านงานในแล้วก็เลยการที่มานั่งอยู่หน้าจอแบบนี้มันก็ดีนะเราได้มาอ่านงานในแล้วมันก็ได้รู้ว่าโอ้ตายแล้วเราไปคิดแบบมาแล้วไม่ได้คิดแบบพุทธะ เราต้องซาบซึ้งสิเนี่ยตรงเนี้ยได้มีโอกาสได้ฝึกฝนตนให้แกร่งมากขึ้นยิ่งแกร่งก็ต้องยิ่งดีสิเราก็เหมือนที่อาจารย์ท่านบอกว่าเมื่อคืนน่ะยิ่งวิบากร้ายมากๆนั่นแหละโอ้ยเราได้ชดใช้วิบากแล้วก็ยิ่งจะโชคดีมากขึ้น ก็จะได้ มีความสุขมากขึ้น ก็เลยอ๋อ ค่ะค่ะได้ค่ะอย่างนั้นเราก็ต้อง ฝึกอยู่ ในความทุกข์นี่แหละที่จะทำให้เราได้มีชดใช้วิบากที่มันก็มากใช่ไหมมากก็ยิ่งดีสิเราก็จะได้มีสุขมากขึ้นเพราะว่ามันจะเป็นกับแฟนกับเมื่อคืนก็นั่งฟังโอ้ค่ะค่ะค่ะ แม้ว่าจะเหนื่อยจากการจัดค่ายนะคะแต่แบบพอฟังอาจารย์แล้วก็ตาสว่างก็เลยอยู่ต่อ <laughs> ปฏิบัติธรรมได้ ไม่งั้นคงไม่ได้อยู่รายงานเพราะจิ๋วก็จะหมดแรงอีกเหมือนกันนะคะครูแต่เมื่อเช้าก็โอเคเลยนะคะเราก็ตื่นมาตี 3เหมือนเดิมคือพอเรามีพลังที่จะมาอ่านใจกิเลสถือว่าพลังก็กลับคืนมาแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอมันไม่ตามไม่ทันในนักขณะปัจจุบันอย่างเช้าเนี่ยโอ้มันจะไปละมันจะแบบว่า ฉันจะเอามือลงละเดี๋ยวฉันต้องไปเข้าไปฟังรุ่นพี่เขาสอบว่ายังไงเพราะว่าต่อไปเราจะต้องขึ้นสอบดุษฎีบัณฑิตเดี๋ยวจะต้องไปดูว่าเขาสอบกันยังไงค่ะครูประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ดีแล้วค่ะที่ไม่ได้เอามือลงถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ได้มาอ่านใจแล้วก็เพิ่มความพลังสดชื่นแบบนี้ค่ะครูขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ แล้วเรายินดีมีโอกาสได้บำเพ็ญเยอะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วนะคะ โอกาสของคนที่จะมาบำเพ็ญแบบเราเนี่ย ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะ บางท่านอยากมีองค์ประกอบแบบเรานะ อยากมีองค์ประกอบแบบพี่จิ๋วนะ มีอิสระมาอยู่ที่สวนป่านาบุญ3ได้เนี่ย บางท่านโอ๊ยครัวครอบอยู่อยากมาก็ไม่ได้มาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราอยู่ในองค์ประกอบที่แบบ ที่ คือหลายคนอยากได้นะ หลายคนอยากได้แล้วงานที่ทำเนี่ย งานที่ทำมันอยู่ที่ใจของเรา เรารู้เราเช็คได้ชัดอยู่แล้วว่ามันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราไม่มีทุกข์นะ มันไม่เหนื่อยหรอก มันไม่เหนื่อยงานเท่านี้น่ะ ไม่ใช่งานที่โอ้โหใช้แรงกำลังขนาดที่จะไปบอกว่าเหนื่อยจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่เลย ไม่เลยเนาะ มันอยู่ที่ใจของเรา ใจเราโอ้โหใจเรายินดีพอใจ ในการที่ทำน่ะ มีอิทธิบาทอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นใจที่ ไอคือใจไร้ทุกข์ สภาพใจไร้ทุกข์ในการทำงานนี่มันไม่เหนื่อยหรอกนะคะ เพราะว่าเหนื่อยเราก็รู้ประมาณได้แล้วก็พัก
ใช่ค่ะจิต
ไม่ลองไม่รู้ด้วยนะคะ ไม่ลองไม่รู้ด้วย
ใช่ค่ะ จิต
คิดเอาเองก็ไม่ได้ด้วยค่ะ คิดเอาเองไม่ได้
ใช่ได้สภาวะ ต้องมาอยู่อย่างนี้ยค่ะได้สภาวะจริงๆค่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจริงๆค่ะ <laughs> คุณรู้
เคยรู้สึก นี่แลกเปลี่ยนนะคะ แลกเปลี่ยน พี่น้องเราเยอะแล้วนะคะ ตอนแรกเราคุยกันมีพี่น้องน้อยใช่ไหม เราก็คุยยาวๆ แต่นี้เรา คุยไปคุยมาพี่น้องยกมือเยอะแล้ว
รู้สึกว่าจะเชียร์แขกได้นะคะตอนนี้ยกกันตั้ง5-6คิวแล้ว
ค่ะ ขอแลกเปลี่ยนเรื่องเคยคิดว่า อุ๊ย อาจารย์หมอเขียวบรรยายตั้งวันละ ตอนเมื่อก่อนมีค่าย อาจารย์บรรยายวันละ 5-6 ชั่วโมงนะคะ คือหมายถึงว่าบางทีเช้า3ชั่วโมงใช่ไหมบ่ายอีก2ชั่วโมง3ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็บอกอาจารย์พูด ตลอดเลยอาจารย์ก็จะพูดได้ทุกวันนี่นะ เมื่อก่อนเราทำค่าย onsite นะ onsite อาจารย์ก็จะพูดได้ทุกวันเราก็จะรู้สึกว่าอาจารย์ไม่เหนื่อยเหรอแล้วพอเสร็จจากค่ายนะพอเสร็จจากบนเวที
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ายเสร็จอย่างเงี้ยมาอปริหานิยธรรมต่ออย่างวันสุดท้ายของค่ายอะค่ะอาจารย์ช่วงเช้าอาจารย์ตอบปัญหาใช่ไหมตอบปัญหาถึงบ่ายสองนะ
ต้องมาต่อ <chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาทานข้าวแล้วก็จากนั้นน่ะก็มาอปริหาตั้งแต่หัวค่ำจนถึง
ค่ะ
3-4 ทุ่มก็มีก็ได้เห็นอาจารย์ทำงานแบบนั้นอาจารย์ไม่เหนื่อยแล้วเราก็เคยคิดนะเราก็เคยคิดเอาว่าน่าเหนื่อยนะคะ <laughs> คิดว่าน่าเหนื่อย แต่พอเรามาเนี่ยเรามารับการบ้านกันเนี่ยค่ะเรามารับการบ้านตั้งแต่8 โมง ถึงบ่าย 3เนี่ยก็7ชั่วโมงนะเมื่อวานบ่าย 4อย่างเงี้ยก็8ชั่วโมงนะคะ ที่นึกถึงตรงนี้เพราะเมื่อวานคุยกับแม่ใช่ไหมได้โทรคุยกับแม่เพราะว่าแม่มาแม่ได้เห็นการทำงานไง <laughs> เพราะว่า แม่มาส่งการบ้านใช่ไหมคะแม่ก็บอกว่า แม่รู้สึกว่าแม่เป็นห่วงนิดหน่อยว่านิดหน่อยจะกินข้าวตอนไหนคือมัน จะพักตอนไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยบอกแม่เหมือนแม่คิดว่าลูกจะเหนื่อยนะคะลูกจะเหนื่อยแล้วไม่ได้ทานข้าวนี่เนาะก็บอกว่า ก็เลยบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกเป็นทุกข์อะไรกับการที่ รับการบ้าน 7-8 ชั่วโมงเลย แล้วก็รู้สึกเป็นสุขดี ทานข้าวแล้วก็จัดสรรเวลาเอาตามที่เรา สะดวกได้เราก็เลือกได้ไงเราเลือกได้เราเป็นอิสระอยู่แล้วไม่มีใครบังคับเราอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ประมาณเอาอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็เลยมานึกถึงตอนนั้นเราบอกว่าอาจารย์พูดเหมือนทั้งวันเลยนะ พูดกับชาวค่ายแล้วก็ยังมาพูดกับจิตอาสาใช่ไหมเอาปริหานิยธรรมน่ะ
ใช่ค่ะ
รวมเป็น 10ชั่วโมง10กว่าชั่วโมงอาจารย์ยังทำได้แบบว่าเห็นทำได้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยไม่เหนื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราคิดเอาว่าน่าเหนื่อยนะคะแต่พอทำจริงไม่เหนื่อยหรอกไม่เหนื่อยหรอกนะคะพวกเรา
จริงค่ะคุณรู้เพราะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้มารับพลัง กับลูกศิษย์จูก็เข้าใจแหละมันเมื่อวานมันก็ได้รับพลังเหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่าถ้าเรากินปิติได้เนี่ยมันก็ทำให้เราไม่เหนื่อยได้เหมือนกัน ค่ะเข้าใจคุณรู้ค่ะว่าวันไหนรับการบ้านแล้วก็ทุบหม้อข้าวได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ งั้นเรามาแบ่งปันนะคะถือว่าได้มาแบ่งปันกันไม่ลองไม่รู้นะไม่ลองไม่รู้ค่ะ เพราะว่าไปคิดเอาแทนก็ไม่ได้ค่ะเพราะเคยคิดแทนแล้วก็รู้สึกว่าไม่จริงนะ ก็ได้ พอมาปฏิบัติก็จะเป็นอีกแบบนึงค่ะ อนุโมทนาพี่จิ๋วค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะพี่จิ๋วเป็นผู้ที่มีโอกาสดีที่สุดแล้วค่ะ ได้สมบัติดูแลสวนป่านาบุญสามนะคะ ค่ะร่วมกับพี่น้องเราเนาะลุงตุป้าตา แล้วก็ได้มีพี่น้องไปร่วมบำเพ็ญเอง
ใช่ค่ะ ค่ะเป็น
ก็คือพวกเราก็มาร่วมกันดูแลสมบัตินะคะพี่น้องจิตอาสา
ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านเลยไปโอกาสบำเพ็ญที่สวนไหนศูนย์ไหนนะคะถือว่าเรามีสมบัติที่พ่อให้ไว้นะคะคือมีสถานที่
ใช่ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเลยค่ะ
แล้วพวกเราก็ไปบำเพ็ญ
ค่ะใช่ค่ะ
แบ่งปันให้ญาติของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ตามหาพี่หาน้องของเรามาเวียนมาที่ศูนย์ของเรานั่นแหละค่ะแล้วเราก็มีความผาสุกไว้รอท่านนะคะแล้วท่านก็มาเรียนรู้เพื่อที่จะไปมีความผาสุกตามกันไปค่ะ
ค่ะรอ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 ต้อนรับจากทางต่างประเทศได้นะคะอยู่ใกล้สุวรรณภูมินะคะแวะแวะพักมี
ค่ะอนุโมทนา
ABF พร้อมค่ะ <laughs> เห็นเห็นเอาหุยเห็น
เออ
เอาหุยเปิด
อนุโมทนาค่ะพี่จิ๋วเดี๋ยวออนจะไปใช้บริการเดือนพฤศจิกา
ค่ะค่ะคุณออน เย่เย่ถ้าไม่กลัวยุงซะก่อนนะคะโอ้ยแต่หน้าหนาวสบายมากพออากาศเย็นแล้วยุงน้อย
ไม่มีมุ้งมีมุ้ง
<laughs>
<laughs>
เมื่อวานน้องนิดสุดใจเขาบอกว่าเขาแทบจะเอามุ้งเข้าไปกางไว้ในห้องน้ำเลยค่ะครู
มีเครื่องมือมีเครื่องมือกันยุง <laughs>
<laughs> เขามาช่วยผมเพ็ญเมื่อวานค่ะ ขอบพระคุณค่ะครู
ค่ะชีวิตนี้พวกเราคงได้ทำวิบากกับยุงไปเยอะอยู่แต่ละท่านนะคะลองทบทวนดูนะคะ ถ้าไปสวนป่านาบุญสามก็เรียกว่าไปใช้วิบากให้ยุงนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องมาชดใช้กันนานนะคะเพราะว่าเขามีจำนวนเยอะ <laughs> เขามีจำนวนเยอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ตอนนี้ ไปที่ป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มนั่งฟังเพื่อนมานานละป้าติ๋มพ้นทุกข์ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ